วันนี้เรายกกองกันมาที่จังหวัดเชียงรายแน่นอนนะคะพื้นที่ตรงนี้อาสาสมัครใช้คำว่าสึนามิถล่มสึนามิของโคลนเนี่ยถล่มเมืองนะคะแล้วก็อยู่ในเฟสสามด้วยช่วงของการฟื้นฟูค่ะอย่างจุดที่ฉันยืนอยู่ตรงนี้เนี่ยคือถนนพหลโยธินด้านซ้ายมือเนี่ยคือจะเป็นถนนทางขาเข้าเมืองนะคะและด้านขวามือของดิฉันคือทางออกเมืองค่ะจะเห็นว่ามีการประกาศปิดถนนตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาแล้วนะคะและประชาชนก็ต้องเช็คการจราจรด้วยเพราะว่าเวลานี้คับคั่งและหนาแน่นมากจากจุดที่ฉันยืนอยู่ตรงนี้เนี่ยห่างไปประมาณไม่กี่ร้อยเมตรก็จะถึงตลาดสายลมจอยซึ่งเป็นจุดที่ได้รับผลกระทบหนักมากนะคะจากน้ำท่วมในครั้งนี้วันนี้จึงต้องเร่งฟื้นฟูกู้โคลนให้ออกมาจากพื้นที่ให้ได้มากที่สุดจุดนี้จึงเตรียมมีการปิดถนนค่ะคุณผู้ชมสภาพอากาศจากที่กรมอุตุนิยมวิทยาคาดการณ์ตั้งแต่เมื่อวานนี้นะคะว่าภาคเหนือตอนบนเนี่ยจะมีฝนตกลงมาตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาดิฉันรู้สึกได้ว่ามีฝนปรอยๆลงมาค่ะแต่ว่าเวลานี้เนี่ยฝนไม่มีแล้วนะคะแต่ว่าสิ่งที่ตามมาค่ะคุณผู้ชมก็คือสภาพถนนที่เวลานี้เนี่ยใช้คำว่าฉาบไปด้วยโคลนนะคะฝนที่ตกลงมาเล็กน้อยเนี่ยแม้จะทำให้สถานการณ์ของฝุ่นควันของโคลนบริเวณถนนเนี่ยมันดีขึ้นค่ะแต่ว่าความลื่นการระมัดระวังในการขับขี่รถเนี่ยต้องระมัดระวังมากยิ่งขึ้นนะคะเพราะว่าถนนลื่นมากมีการรายงานว่าจักรยานยนต์เนี่ยลื่นล้มเป็นประจำเอาเฉพาะจุดที่ฉันยืนอยู่เนี่ยแค่เดินไปเดินมาเนี่ยรู้สึกได้เลยนะคะว่าลื่นมากๆช่วงเมื่อสักครู่นี้เองตำรวจเพิ่งจะมีการเคลียร์ถนนช่วยฉีดน้ำเพื่อให้การจราจรมันระมัดระวังกันได้มากยิ่งขึ้นค่ะคุณผู้ชมและนี่คือเพียงจุดหนึ่งเท่านั้นที่ฉันรายงานบริเวณห่างกันไม่กี่ร้อยเมตรจากตลาดสายลมจอยที่จะมีการเตรียมฟื้นฟูกู้โคลนออกมาค่ะอีกหลายพื้นที่ในจังหวัดเชียงรายได้รับผลกระทบหนักมากจริงๆเพื่อยืนยันสิ่งนี้ค่ะเมื่อวานนี้คุณทัศนีประกอบบุญผู้สื่อข่าวของเราไปเกาะติดที่ชุมชนเกาะลอยอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะคะพื้นที่นี้ได้รับผลกระทบหนักเช่นเดียวกันเกาะติดภารกิจของมูลนิธิกระจกเงาในการกู้บ้านกู้โคลนติดตามพร้อมกันค่ะ
ตอนนี้เราเหลืออยู่สองหลัง มีหลังเคลียร์โคลนจากแม่ที่ป่วยเป็นโรคหัวใจ อีกหลังหนึ่งเคลียร์โคลนหน้าบ้าน ล้างตรงนี้เสร็จแม่จะได้ทำกับข้าวไปขาย วันนี้ถ้าเราทำเสร็จ เราจะได้สองต่อ มาไปเลยเดมพาลุยเลยลุยเลยลุย
การเข้ามาของทีมอาสาล้างบ้านมูลนิธิกระจกเงาทำให้จิตศินีดวงติ๊บชาวชุมชนเกาะลอยจังหวัดเชียงรายมีความหวังได้กลับบ้านหลังจากเจอน้ำท่วมหนักจนต้องอพยพไปอาศัยกับญาตินาน สิบเอ็ด วัน
สูงแค่นี้
แล้วได้อะไรออกไปบ้าง
ไม่ได้อะไรเลย เอาแต่ตัวออกไป มียายาจะเอาใส่กระเป๋าแขวน หน้าอกลุยไปเลย
ยาอะไรคะ
แขวนคอ ยาหัวใจ
แม่เป็นแม่ป่วยเป็นโรคอะไร
เป็นโรคหัวใจเต้นผิดจังหวะ
อ๋อ
สภาพบ้านหลังน้ำลดเต็มไปด้วยข้าวของที่เสียหายลำพังตัวคนเดียวว่าจัดการยากแล้วนี่ยังป่วยเป็นโรคหัวใจทำให้การฟื้นฟูบ้านหนักหนาสาหัสกว่าที่คิด กลุ่มเปราะบางคนที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เช่นผู้ป่วยผู้สูงอายุจึงเป็นกลุ่มเป้าหมายแรกที่มูลนิธิกระจกเงาให้ความสำคัญเข้าให้การช่วยเหลือฟื้นคืนชีวิตปกติให้เร็วที่สุด
สิ่งที่เร่งเคลียร์ที่สุดคือตอนนี้คือขยะ ครับขยะเนื่องจากว่าขยะส่งกลิ่นแล้วครับอันดับสองเนี่ยแต่ว่าไม่ได้เป็นรองไม่ได้เป็นรองขยะเลยคือโคลนต้องเอาออกเนื่องจากว่าเจ้าบ้านเป็นโรคหัวใจเจ้าบ้านจะได้ใช้สอยพื้นที่นี้ให้ได้เต็มที่
อืม
ครับถ้าเรายังไม่เอาออกอยู่เนี่ยเจ้าบ้านจะรออย่างเดียวคือรอให้มันแห้งเพราะว่าไม่มีกำลังที่จะเอาออก
เพราะเขาอยู่คนเดียว
เพราะเขาอยู่คนเดียว
อืม
ครับและมีโรคประจำตัวคือโรคหัวใจ
อืม
ครับผมและที่สำคัญบ้านหลังนี้คือห้องน้ำอยู่ข้างล่าง
อืม
ถ้าเราไม่เอาออกเนี่ยเกิดปัญหากับเจ้าบ้านนี่
อืม
ครับเราเลยต้องเร่งแม้ทั้งฝนตกเนี่ยก็เราก็ไม่หยุด
อืม
เพื่อเร่งที่จะรีบเอาโคลนออกเพื่อให้เจ้าบ้านเนี่ยได้ใช้สอยพื้นที่ได้เต็มที่
ว่า มันก็มีมันก็มีอยู่
ติดกันคือบ้านของที่พาดวงติ๊บน้ำท่วมใหญ่รอบนี้ทำให้เธอและสามีต้องอาศัยแคร่หน้าบ้านซุกหัวนอนดมกลิ่นขยะที่เน่าเหม็นมานานเกือบสัปดาห์แล้ว
เนาะวันแรกยุงก็เยอะเนาะไม่มีมุ้งไม่มีหมอนอะไรสักอย่าง
นอน ยุง ยุงยุงก็เยอะแถมสำคัญคือตอนนั้นเด็กๆยังไม่มาเคลียร์ขยะนี่คือเรานอน
อย่างนอน
นอนดมเลยเหรอ
ใช่ แล้วเมื่อคืนแล้วก็ไม่ไหวแล้วมันเหม็นนอนไม่หลับ
การเข้ามาช่วยเหลือของทีมอาสาครั้งนี้ไม่เพียงความหวังกลับเข้าบ้านแต่ยังหวังได้กลับมาประกอบอาชีพเพื่อให้ชีวิตที่เหลืออยู่ได้เดินหน้าต่อไป
พื้นที่ที่เราเร่งเคลียร์โคลนคือพื้นที่ ทำธุรกิจ ทำอาชีพประกอบอาชีพโดยการทำกับข้าวไปขายตลาดช่วงเย็น ถ้าเราเร่ง ถ้าเราเร่งเร่งทำพวกนี้เนี่ยทั้งหน้าบ้านทั้งในบ้านเจ้าบ้านก็จะได้เข้าอยู่ครับ
ทำแค่สี่ห้าอย่างเนี่ย
อ่า
แค่พอกินอยู่ไปวันๆ
รายได้เท่าไหร่คะที่พอกินอยู่
ก็ สามร้อยบ้างห้าร้อยบ้าง
ต่อวัน
ต่อวันนะ
อืม
ก็ได้ไม่เยอะเพราะว่าถ้ามันเหลือก็เราก็ได้ไม่เยอะ
แต่ตอนนี้ไม่มีเลยไม่มีรายได้เลย
ไม่มีเลย
ตอนนี้น้องๆเขามาเก็บให้เป็นความหวังแล้วใช่ไหมแม่จะได้กลับมาขายแล้ว
ใช่ ได้
ฝนที่ตกลงมาตลอดทั้งวันเป็นอุปสรรคต่อการทำงานของทีมอาสาอยู่บ้างเพราะเป็นที่ลุ่มจึงต้องสูบระบายน้ำออกไป แต่ในภาวะที่เต็มไปด้วยข้อจำกัดแบบนี้ ฝนก็เป็นตัวช่วยให้การจัดการโคลนทำได้ง่ายขึ้น
ถ้าถ้ามีน้ำน้ำน่ะมันจะช่วยมันจะช่วยลดลดแรงจากที่มันหนืดๆอยู่ที่เราตักยากหรือว่าเอาออกยากเนี่ยพอมีน้ำเข้าหนึ่งมันจะตักง่ายแล้วครับตักง่ายสองเนี่ยเราจะรีดออกก็ได้ไม่ต้องมารอตักออกอย่างเดียว
ดินโคลนเป็นอุปสรรคสำคัญต่อการฟื้นฟูชุมชน ทำให้อาสามูลนิธิกระจกเงาทำงานยากขึ้น จุดไหนโคลนไม่มาก วันหนึ่งอาจฟื้นฟูได้สามหลัง แต่ถ้าจุดไหนโคลนหนาและเริ่มแข็งตัว อาจล้างบ้านได้แค่วันละหลังเท่านั้น สิ่งที่อาสาและชาวบ้านต้องการเวลานี้คือเครื่องจักรหนักที่เพียงพอ โดยเฉพาะเครื่องดูดโคลน
ถ้าได้รถดูดโคลนนะครับ มันเนี่ยจะเป็นผลดีเนื่องจากว่าไม่กระทบใครเลยทั้งไม่กระทบท่อระบายน้ำสาธารณะไม่กระทบเพื่อนบ้านไม่กระทบจุดที่ทิ้งครับมาดูดออกไปเลยแล้วก็ไปทิ้งที่ที่เขาให้ทิ้ง
ก็คือมาดูดออกไปเลย อ่า
นะครับผมไม่เกิดปัญหาไม่เกิดปัญหาต่อเนื่อง
ขณะที่ขยะก็เป็นอีกปัญหาใหญ่ที่อยากให้ทุกฝ่ายเร่งมือจัดการ เพื่อทำให้ทุกข์ของคนในชุมชนก่อลอยได้ถูกคลี่คลาย และได้กลับมาใช้ชีวิตปกติได้โดยเร็ว ทัศนีประกอบบุญ ไทยพีบีเอส รายงาน
ขอบคุณคุณทัศนีนะคะ รายงาน ขอบคุณคุณทัศนีค่ะรายงานเมื่อสักครู่นั้นเป็นเพียงส่วนหนึ่งผลกระทบที่เกิดขึ้นในพื้นที่เท่านั้นยังมีอีกหลายจุดที่ต้องย้ำว่าเชียงรายได้รับผลกระทบหนักนะคะเรารายงานสดกันอยู่ที่โรงเรียนกวงหมิงเอื้ออำนวยสถานที่ให้เรารายงานสดด้านในค่ะคุณผู้ชมเพื่อเป็นการไม่กีดขวางการทำงานของเจ้าหน้าที่บริเวณถนนก่อนจะเข้าไปสู่ถนนสายลมจอยซึ่งวันนี้จะมีการกู้โคลนออกมาจากพื้นที่ด้วยนะคะและอย่างที่บอกไปค่ะคุณผู้ชมภารกิจในครั้งนี้เรื่องของการฟื้นฟูยิ่งใหญ่จริงๆค่ะมูลนิธิกระจกเงานะคะก็ย้ำเลยว่าเราไม่สามารถที่จะตอบโต้ วิกฤตในครั้งนี้ด้วยการปฏิบัติในสภาวะปกติได้จะต้องระดมสรรพกำลังทั้งคนและเครื่องจักรเข้ามาเพื่อช่วยเหลือคนในพื้นที่จังหวัดเชียงรายด้วยนะคะดิฉันอยากจะชวนคุณผู้ชมไปลองฟังการวิเคราะห์เรื่องนี้จากคุณสมบัติบุญงามอนงค์ซึ่งเป็นผอ.ผู้อำนวยการของมูลนิธิกระจกเงาค่ะประเมินว่าภัยพิบัติในรอบนี้หนักกว่าหลายๆภัยพิบัติที่ผ่านมานะคะแล้วก็หนักเป็นอันดับสามด้วยและควรที่จะมีการเร่งระดมสรรพกำลังเข้ามาในพื้นที่อย่างเร่งด่วนด้วยค่ะ
ตอนนี้เรารู้แล้วว่าสิ่งที่เรากำลังตอบโต้อยู่เนี่ยเป็นสาธารณภัยขนาดใหญ่ในระดับในประสบการณ์ผมถือเป็นระดับสามรองจากสึนามิ รองจากน้ำท่วมปีห้าสี่แต่ว่าความเสียหายในวงกว้างพื้นที่ที่เสียหายในวงกว้างเนี่ยสูงมากที่แม่สายไม่ใช่น้ำเอ่อ ที่แม่สายเป็นน้ำหลากที่มีความรุนแรงของ ความรุนแรงของน้ำ แล้วมันทำลายความการทำลายล้างสูง น้ำลดแล้วก็กลับสู่สถานการณ์ปกติไม่ใช่เข้าใจผิดเลย เรากำลังเข้าสู่ปัญหาเฟสที่สองก็คือการฟื้นฟูซึ่งเป็นงานที่ใหญ่มากและยาวมากนะครับใช้ทรัพยากรใช้กำลังมหาศาลเรากำลังเผชิญหน้ากับ ขนาดของดินโคลนและขยะ น้ำท่วม ในสเกลที่ใหญ่มากใหญ่มากผมบอกเลยว่าใหญ่มาก เราไม่สามารถตอบโต้โดยการใช้ทรัพยากรหรือกำลังคนในภาวะปกติได้เลย ในบ้านนั้นเนี่ย มันไม่ใช่การล้างบ้านมันเป็นการขุดโคลนมันต้องใช้เครื่องจักรและต้องใช้แรงงานจำนวนมากและต้องการสนับสนุนอย่างเช่นมีรถน้ำ แล้วประชาชนอยากจะมีรถน้ำคุณเปิดก๊อกน้ำเพื่อไปล้างโคลนเนี่ยเหรอ มันมันไม่ใช่ไซส์มันมันดังนั้นเนี่ยการโพวายการเชื่อมต่อกันเห็นว่าอย่าอย่าเพิ่งจบอยู่เพียงแค่การการทำความสะอาดถนนแต่ว่าจะต้องไปถึงการ แชร์ทรัพยากรให้ประชาชนสามารถใช้ได้ เพราะบ้านบางบ้านเนี่ยถึงแม้พร้อมจะเข้าไปล้างแล้วนะแต่ว่าถนนน่ะ โคลนมันยังสูงเท่ากันระดับบ้านคุณไม่มีทางเอาโคลนออกมาข้างนอกได้ถ้ามันมันเท่ากันถนนเนี่ยต้องต่ำกว่า นะครับคุณถึงค่อยรีดโคลนออกมาได้ โจทย์ก็คือทำยังไงก็ได้ให้เครื่องจักรเข้ามาเครื่องจักรที่ระบุไว้เนี่ยเข้ามาทำงานในพื้นที่ รถตัก รถขุดรถดัม ติดต่อมาได้เลยหรือมีรถน้ำรถบรรทุกน้ำติดต่อมาเป็นของที่ ของที่อยู่ในมือ คุณตอนนี้เป็นสิ่งสำคัญและขาดแคลนและจะตอบโจทย์แก้ปัญหาเรื่องการฟื้นฟู ได้
มีการประเมินจากอาสาสมัครในพื้นที่ต่อเนื่องนะคะคุณผู้ชมว่านี่เป็นภัยที่ใหญ่ระดับประเทศจริงๆค่ะคุณผู้ชมอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะคะงานหินเนี่ยก็คืองานการขุดโคลนต้องบอกว่าบางพื้นที่เนี่ยโคลนเนี่ยท่วมหัวนะคะการขุดโคลนเป็นไปด้วยความยากลำบากต้องใช้ทั้งทรัพยากรคนกำลังเครื่องจักรซึ่งในเวลานี้เนี่ยก็ยังต้องการอาสาสมัครที่ขึ้นมาช่วยเหลือด้วยเพราะว่ามีหลายบ้านเหมือนกันที่เป็นที่อยู่อาศัยของผู้สูงอายุนะคะไม่สามารถที่จะกู้โคลนออกมาเองได้อย่างแน่นอนค่ะและขณะเดียวกันสิ่งที่ต้องทำคู่ขนานกันมาก็คือการจัดการขยะนะคะช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็จะเห็นการจัดการขยะในพื้นที่ในช่วงกลางวันค่ะแต่ว่าช่วงสามวันมานี้มีการจัดการขยะพื้นที่ในขยะขยะในพื้นที่เนี่ยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเพื่อเร่งกู้สถานการณ์ค่ะ คุณผู้ชมจะเห็นนะคะว่าภาพของขยะข้าวของเสียหายเนี่ยมันเริ่มส่งกลิ่นเหม็นแล้วก็ต้องทำงานแข่งกับเวลาเวลานี้กองอยู่เต็มถนนด้วยส่งผลกระทบส่งผลกระทบไปถึงสุขภาพสิ่งแวดล้อมแล้วก็กีดขวางการจราจรในการนำโคลนออกจากพื้นที่ด้วยนะคะ ภาพที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยก็คือภาพที่เกิดขึ้นและเป็นผลกระทบทั้งในอำเภอแม่สายและอำเภอเมืองอย่างชุมชนเกาะลอยที่เห็นไปแล้วเนี่ยก็คือสิบสามวันผ่านมาแล้วค่ะผู้ประสบภัยเนี่ยก็ยังจมอยู่ในกองขยะนะคะสะท้อนว่างานเวลานี้ล้นมือชาวบ้านล้นมือท้องถิ่นจริงๆการจัดการขยะกลางวันอย่างเดียวจึงไม่พอแล้วค่ะคุณผู้ชมเวลานี้มีการนำร่องเก็บขยะกันกลางคืนด้วยเริ่มกันแล้วในพื้นที่ชุมชนในเขตอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายไอเดียนี้นำร่องกันมาสามคืนต่อเนื่องค่ะชุมชนเกาะลอยได้รับผลกระทบหนักจากน้ำท่วมจากแม่กกในเมืองเชียงรายก็ได้ระดมทุนจากภายนอกระดมทุนจากประชาชนเนี่ยนะคะต้องจ้างคนแล้วก็เครื่องจักรไม่ว่าจะเป็นแบ็คโฮรถขนขยะเอามาทำงานกันกลางคืนค่ะใช้งบประมาณกันมากกว่าวันละนะคะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทค่ะเก็บได้วันละประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบเมตรซึ่งก็ทำให้เห็นว่าช่วยนำขยะออกมาจากพื้นที่ได้เร็วและได้เยอะขึ้นด้วยตอนนี้ดิฉันยืนอยู่กับอาจารย์สืบสกุลกิจนุกรนะคะจากสำนักนวัตกรรมสังคมมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงซึ่งอาจจะเรียกได้ว่าเป็นเจ้าของไอเดียนี้ด้วยอาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
อาจารย์คะทำไมเราถึงต้องเร่งเก็บขยะในช่วงเวลากลางวันกลางคืนต่อเนื่องแบบนี้ภาพใหญ่ที่อาจารย์ไปเห็นมาในพื้นที่มันหนักขนาดไหนคะอาจารย์คะ
ประเด็นที่หนึ่งก็คือว่าสถานการณ์ขยะตอนนี้ในเขตเทศบาลนครเชียงรายนะครับผมมีห้าสิบชุมชนนะครับในขณะที่มันเกินกำลังของเทศบาลก็คือว่าเทศบาลมีรถ
ค่ะ อืม
ขนขยะเนี่ยแปดสิบคันนะครับขนได้วันละ หนึ่งพัน ตันเท่านั้นเองซึ่งมันไม่พอนะครับแล้วก็การขนขยะส่วนใหญ่ใช้เวลากลางวันในการทำงานตั้งแต่ เก้าโมงถึง สี่โมงเย็น
ค่ะ
นะครับซึ่งรถขยะรถตักเนี่ยมันก็ส่วนหนึ่งก็ไปกีดขวางการจราจรทำให้การให้ความช่วยเหลืออื่นๆเนี่ยมันติดขัด
อืม
มันไม่โฟลว์ดังนั้นเราก็เลยเสนอว่ารถตักขยะและขนขยะควรจะทำงานตอนกลางคืนตั้งแต่หนึ่งทุ่มถึงเที่ยงคืนนะครับเพื่อที่จะหลีกเลี่ยงการจราจรที่มันติดขัดในตอนกลางวัน
ค่ะ ค่ะ อืม
นะครับซึ่งตอนกลางคืนเนี่ยเราก็ทำมานี้มาสามคืนละนะครับเปิดซอยได้ทั้งหมดสามซอยทำให้ไม่มีขยะ
ค่ะ
หลงเหลือในสามซอยนะครับก็ทำให้การจราจรในช่วงเช้าเนี่ยมันโฟลว์มากขึ้นนะครับ
ถือว่าการทำงานสามวันต่อเนื่องเก็บขยะได้เร็วขึ้นแล้วประชาชนในพื้นที่รู้สึกยังไงบ้างคะอาจารย์ตื่นขึ้นมาแล้วไม่เห็นกองขยะหน้าบ้าน
คือชาวบ้านส่วนหนึ่งก็คือรู้สึกว่าดีใจ
อืม
นะครับมันชื่นใจนะครับที่ตื่นเช้ามานะครับเปิดประตูบ้านไม่เจอขยะนะครับทำให้เขามีแรงใจในการทำความสะอาดบ้านล้างถนนเก็บกวาดบ้านของตัวเองมากยิ่งขึ้นครับผม
ค่ะ ค่ะจริงๆแล้วก็เป็นโครงการที่เรียกว่าทำให้การเก็บกู้ขยะเนี่ยรวดเร็วมากยิ่งขึ้นแต่มันต้องใช้งบประมาณค่ะอาจารย์อธิบายเรื่องนี้นิดนึงว่าเราจะทำต่อเนื่องไปอีกถึงเมื่อไหร่แล้วงบประมาณตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ใช่ครับผม ตอนนี้เราสามารถทำได้อีกสามคืนหมายถึงว่าสามซอยแต่ทีเนี้ยเรายังต้องการทรัพยากรอีกจำนวนมากนะครับก็คือว่า ในเขตชุมชนเกาะลอยและเทิดพระเกียรติเนี่ยซอยเล็กซอยน้อยมันเยอะแล้วขยะก็เยอะแล้วก็ซอยก็ถึงกันนะครับถ้าเรายังไม่เร่งกำจัดขยะในตอนกลางคืนทำเวลาตอนกลางวันแบบนี้นะครับขยะจะเริ่มเน่าเหม็นมากขึ้นครับผม
ค่ะ อืมความสำคัญของการเร่งเก็บขยะก็คือต้องใช้เวลาแข่งกับเวลาด้วยใช่ไหมคะอาจารย์ถ้าเราทำไม่ทันงบไม่พอไม่มีคนผลเสียที่มันจะเกิดขึ้นภาพอนาคตเป็นยังไงอาจารย์มองยังไงบ้างคะ
ใช่ครับผม ผมคิดว่าการฟื้นฟูเมือง เชียงรายก็จะยากมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่าชุมชนเกาะลอยมีความสำคัญก็คือว่ามีห้าสิบหอพักและเมนชั่นนะครับนั่นหมายว่าผู้คนเนี่ยเดินทางเข้าออกเมืองนะครับมันใกล้นะครับแล้วก็เป็นแหล่ง
อืม ค่ะ
แหล่งที่พักอาศัยเกสต์เฮาส์นะครับมีโรงแรมขนาดใหญ่นะครับมีร้านกาแฟ
อืม
หลายแห่งอยู่ที่นั้นเป็นแหล่งท่องเที่ยวแหล่งหนึ่งนะครับซึ่งถ้าชุมชนไม่สามารถกำจัดขยะได้นะครับการล้างโคลนนะครับการทำความสะอาดบ้านก็จะกินเวลายาวนานขึ้นไปอีกครับผม
ค่ะ คงจะมีคนอยากรู้ค่ะอาจารย์ว่าไอเดียของการมาเก็บขยะกลางคืนเนี่ยมันเริ่มต้นจากอะไรอาจารย์เห็นความสำคัญของปัญหาตรงไหนเหรอคะถึงเริ่มเรื่องนี้
โอเคแนวคิดก็คือคำเดียวครับ flow หรือก็การไหลก็คือมาจากน้ำนะครับน้ำก็ไหลไปทุกที่ทีนี้เราก็เห็นว่าในการฟื้นฟูชุมชนและเมืองนะครับส่วนใหญ่เราทำเวลากลางวัน
ค่ะ
ก็คือเก้าโมงถึงสี่โมงเย็น
อืม
ทุกหน่วยงานทุกองค์กรทุกคนเข้าไปช่วยกันซึ่งเป็นสิ่งดีนะครับแต่ว่าการเก็บขยะเนี่ยเราต้องใช้รถตักและก็รถดัมขนาดใหญ่ซึ่งมันไปกีดขวางการจราจรนะเราต้องปิดซอยบางจุดบางที่
ค่ะ อืม
พอเราปิดปุ๊บมันก็ทำให้เกิดการจราจรมันติดขัดการช่วยเหลือต่างๆก็ติดไม่โฟลว์
ค่ะ
ดังนั้นเราก็เลยเสนอแนวคิดเรื่องนี้ว่าขยับเป็นเวลากลางคืนและทดลองทำซึ่งมันได้ผลว่าเราขนขยะได้เร็วแล้วก็ไม่กีดขวางการจราจรครับผม
ค่ะ สามวันต่อเนื่องเนี่ยค่ะอาจารย์ใช้คนเท่าไหร่อย่างไรทีมงานประกอบด้วยอะไรบ้างคะ
ทีมงานประกอบด้วยน้อยมากครับหนึ่งรถตักก็หนึ่งคน
ค่ะ
รถดำสามคันก็สามคนแล้วก็ผู้นำชุมชนหนึ่งคนเป็นคนชี้จุดว่าจะทำที่จุดไหน
อืม ค่ะ
พูดง่ายๆก็คือแค่คนสี่คนเท่านั้นเองนะครับแต่ว่าตอนนี้มันมีช่องว่างตรงที่ว่าเราเปลี่ยนได้ไหมขนขยะจากกลางวันเป็นกลางคืนเท่านั้นเองครับผม
ค่ะ อยากจะชวนอาจารย์มองต่อว่าเราอยากจะขยายผลเรื่องนี้ต่อยอดไปไม่ใช่แค่สามวันนี้จบอาจารย์คะเราจะขยายโมเดลนี้ต่อเนื่องไปพื้นที่อื่นได้ไหมคะมีโอกาสไหมคะ
ครับ ได้ครับผมคิดว่าอยู่มีเงื่อนมีเงื่อนไขสำคัญก็คือว่าถ้าเรามีจิตอาสานะครับที่เป็นรถตักรถดัมนะครับมาร่วมกันทำงานนะครับประกอบทีมหนึ่งซอยนะครับผมใช้สองทีมต้นซอยท้ายซอยนะครับอย่างละทีมเนี่ย
ค่ะ
เราก็จะทำให้เราทำงานได้เร็วมากยิ่งขึ้นครับผม
ใช้คนไม่เยอะเท่าไหร่และภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในเวลานี้ก็คือภาพการเก็บขยะกลางคืนนั่นเอง
ครับผม
ซึ่งอาจารย์ประเมินว่าการเก็บขยะกลางคืนเนี่ยอุปสรรคมันน้อยกว่าโดยเฉพาะเรื่องของการจราจรไม่ติดขัดด้วยโฟลว์มากกว่า
ใช่ครับผม โฟลว์มากกว่านะครับ
ไม่มีข้อเสียใช่ไหมคะอาจารย์คะ
ไม่มีข้อเสียแล้วทำให้ตอนเช้าเนี่ยงานอื่นๆมันก็โฟลว์ตามไปด้วยเพราะว่าไม่มีรถขยะไม่มีรถตักขวางการจราจร
ค่ะ โอ้ ทีนี้ค่ะมีคำถามต่อค่ะอาจารย์ชวนอาจารย์มองนิดนึงว่าวันก่อนเนี่ยมทลงมาในพื้นที่ก็คือคุณอนุทินชาญวีรกูลซึ่งเป็นฐานะของรองประธานสบชด้วยนะคะลงมาแล้วก็ยืนยันเลยว่าสามารถจัดการแก้ปัญหาฟื้นฟูในพื้นที่ได้มีอาสาสมัครเพียงพอนะคะแล้วก็ย้ำเลยว่า ปัญหาของเราในเวลานี้คือการป้องกันภัยพิบัติแน่นอนทุกคนรู้นะคะแต่ว่าเรื่องของการช่วยเหลือเยียวยาของภาครัฐเนี่ยมีความพร้อมค่ะชวนคุณผู้ชมไปฟังเสียงสั้นๆก่อนจากคุณอนุทินชาญวีรกูลค่ะ
มันเครื่องมือหนักเราใช้ในพื้นที่เปิดกว้าง ตรงนี้ไม่ต้องห่วงระดมเครื่องมือเข้ามาเต็มที่ถ้าน้องๆผู้สื่อข่าวเห็นเนี่ย ในแม่สายตอนนี้เต็มไปด้วยเครื่องมือเครื่องจักร นะครับทรัพยากรที่จะต้องนำมาใช้ในการฟื้นฟูสภาพคืนสภาพเนี่ยอยู่ที่นี่หมดแล้ว นะแต่ว่าไอ้ที่หนักใจก็คือ ส่วนที่มันเข้าไปในบ้านชาวบ้านอันนั้นเครื่องมือใช่ไหมเอารถแบ็คโฮเข้าไปไปขุดที่เดี๋ยวก็ไปทำบ้านเขาพังหมดก็ต้องใช้แรงงาน หมายว่าแรงงานคนน่ะก็คือมีทั้ง พี่น้องทหารเข้ามาตชดตำรวจ นะครับแล้วก็อาสาสมัครทั้งหลาย เอ่อตอนนี้ก็เร่งอย่างทางกระทรวงศึกษาธิการก็เร่งเอาพวก น้องๆนักศึกษาอาชีวะที่เขาสามารถ ซ่อมแซมเครื่องไฟฟ้า เครื่องซักผ้าทีวีแอร์อย่างนี้ได้ก็ระดมเข้าแล้วก็พยายามนำความช่วยเหลือทุกอย่างมาศูนย์พักพิงอะไรต่างๆถ้าจะสังเกตนะครับตอนนี้เนี่ยทางด้านถึงแม้ว่าเรายังจะมีปัญหาในเรื่องของการป้องกัน แต่ว่าในเรื่องของการ ดูแลเยียวยานะฟื้นฟูเนี่ยเรามีความพร้อมรับรองว่าพี่น้องประชาชนจะไม่ขาดแคลนเรื่องอาหารเรื่องน้ำดื่มเรื่องเครื่องนุ่งห่มพวกนี้เรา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 จัดมาได้เป็นจำนวนที่ที่ เพียงพอต่อต่อการช่วยเหลือ เพียงพอต่อต่อการช่วยเหลือ
นั่นคือสิ่งที่คุณอนุทินย้ำละค่ะคุณผู้ชมว่าพยายามทำทุกวิถีทางและก็คาดการณ์ด้วยนะคะว่าจะฟื้นฟูเสร็จเนี่ยก็คือพฤศจิกายนก็คืออีกประมาณสักสองเดือนนะคะแล้วก็ไม่อยากจะให้เลทไปถึงธันวาคมแต่คำถามที่จะมาชวนอาจารย์ต๊อกคุยต่อก็คือว่า ระบบในการฟื้นฟูอย่างที่คุณอนุทินบอกมันพร้อมจริงๆแต่หน้างานพร้อมจริงไหมหรืออาจารย์ยังคิดว่าต้องการอะไรเพิ่มเติมอีกไหมคะ
ประเด็นที่หนึ่งครับผมคิดว่าความพร้อมเนี่ยมันเป็นความพร้อมของภาคประชาชน
ค่ะ
หรือภาคประชาสังคมที่ร่วมแรงร่วมใจกันมากกว่า
อืม
นะครับแต่ว่าภาครัฐไม่ได้พร้อม
อืม
นะครับอันที่สองคือว่าท้องถิ่นทุกที่พยายามอย่างสุดกำลังแล้วแต่ว่ามันเกินกำลังขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่นั้นๆเช่นเกินกำลังของเทศบาลนครเชียงรายเทศบาลแม่สายหรือนี้เป็นต้นนะครับดังนั้นก็คือว่าผมคิดว่าคณะกรรมการที่นายกแต่งตั้งนะครับต้องทำการสั่งการนะครับเร่งระดมทรัพยากรนะครับความช่วยเหลือนะครับจากจังหวัดอื่นๆเทศบาลอื่นๆที่ไม่ได้มีปัญหาความเดือดร้อนเรื่องอุทกภัยเนี่ยเข้ามาช่วยพี่น้องชาวเชียงรายให้เร็วที่สุดนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะอาจารย์มองว่ายังต้องมีการสนับสนุนเพิ่มเติมจากส่วนกลางอยู่ดี
ใช่ครับตอนนี้ก็คือว่ามันพ้นอำนาจของผู้ว่าราชการจังหวัดพ้นอำนาจของนายกเทศมนตรีพ้นอำนาจของนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดต้องมีเจ้า
ค่ะ ค่ะ
ส่วนกลางเนี่ยประสานงานและสั่งการระดมทรัพยากรจากภาครัฐและเทศบาลอื่นๆเนี่ยมาช่วยครับผม
เรียกว่าแม้แต่ในท้องถิ่นเองตอนนี้ก็อ่อนกำลังกันเยอะเหมือนกันหลายภาคส่วนก็พยายามระดมกันมาช่วยเหลือและอาจารย์มองว่าอาสามีบทบาทสำคัญในเวลานี้มากเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับแต่ว่าไม่พอ
ถ้างั้น ไม่พอนะคะถ้างั้นเป็นข้อเสนอในเชิงโครงสร้างไปเลยได้ไหมคะอาจารย์ทั้งการจัดการขยะหรือว่าการจัดการการฟื้นฟูหลังจากนี้มันควรจะเป็นเชิงโครงสร้างยังไงคะ
ไม่พอครับผม โอเค อันที่หนึ่งนะครับผมคิดว่า ถ้าในแง่โครงสร้างนะครับอันที่หนึ่งเราต้องสร้างความร่วมมือข้ามพรมแดนกับประเทศเพื่อนบ้านคือเมียนมาและก็กลุ่มชาติพันธุ์ในรัฐฉาน
อืม
ในเรื่องน้ำเพราะว่าน้ำท่วมที่แม่สายกับแม่น้ำน้ำกกเนี่ยต้นน้ำอยู่ที่รัฐฉานแต่เราไม่มีข้อมูลปริมาณน้ำมวลน้ำการเดินทางของน้ำเลย
ค่ะ ค่ะ
นะครับเราต้องสร้างความรู้เพื่อเกิดความรู้ความเข้าใจเรื่องน้ำในต้นน้ำนะครับอันที่สองคือว่าเราต้องติดตั้งระบบเตือนภัยล่วงหน้าที่มันเข้มแข็งมากกว่านี้เพราะตอนนี้เนี่ยหลายพื้นที่สับสนมากว่าเวลาไปถามชาวบ้านว่ามีการแจ้งเตือนไหมบางก็ว่าแจ้งบางก็ไม่แจ้งนะครับซึ่งอันเนี้ย
อืม ค่ะ อืม
สะท้อนเห็นว่าเรามีระบบเตือนภัยที่อ่อนแอเราต้องการความเข้มแข็งมากขึ้นนะครับอันที่สามผมคิดว่าเราต้องทำการกระจายอำนาจสู่ท้องถิ่นอีกรอบหนึ่ง
ค่ะ อืม
นะครับโดยเฉพาะเรื่องงบประมาณนะครับบุคลากรเครื่องไม้เครื่องมือเครื่องจักรความรู้นะครับเทคโนโลยีและระเบียบที่เกี่ยวข้องเพราะว่าเทศบาลทุกแห่งนะครับที่เกิดน้ำท่วมในเชียงรายเนี่ยทั้งที่เทิงแม่สายตัวเมืองเนี่ยมีความเข้มแข็งและก็ทำงานอย่างรวดเร็วมากเงินเยียวยาถึงมือชาวบ้านแล้วแต่ว่ามันมีอยู่อย่างจำกัดดังนั้นเราต้องกระจายอำนาจอีกรอบหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
อันสุดท้ายนะครับอีกอีกอีกไม่ใช่สุดท้ายอีกอันผมว่าเราอยากให้มีการเลือกตั้งผู้ว่าราชการจังหวัด
ค่ะ
นะครับอันนี้เป็นเชิงโครงสร้างเลยเพราะว่าผู้ว่าทุกวันนี้มาจากการแต่งตั้งนะครับ ไม่นานก็ต้องย้ายหรือเกษียณซึ่งก็เลยทำให้การทำงานเชื่องช้าไม่ทันไม่ทันต่อสถานการณ์
อืม ค่ะ
อีกสุดท้ายจริงๆก็คือว่าเราต้องเปลี่ยนความเข้าใจของเราใหม่เรื่องเกี่ยวกับน้ำท่วมเพราะตอนนี้ภาครัฐคิดว่าน้ำท่วมคือน้ำดูเฉพาะน้ำถ้าน้ำมาน้ำลดก็จบแต่น้ำท่วมครั้งนี้มันคือโคลนนะครับและขยะนะครับมันรวมอยู่ในน้ำด้วยครับผม
อืม น้ำลดก็จบ ค่ะ ค่ะ โคลนขยะแล้วก็ความเดือดร้อนต่อจากนี้เพราะต้องไม่ลืมว่าชาวบ้านยังสร้างบ้านไม่เสร็จ
ใช่ครับผม ใช่ครับ
เงินที่เยียวยาก็ต้องถึงมือทันด้วยคือมัน
ใช่แล้วก็ต้องเพิ่มจำนวนขึ้นมาด้วย
มันมีหลายองค์ประกอบที่ต้องบูรณาการร่วมกันนะคะอาจารย์แต่อย่างที่อาจารย์เจาะเฉพาะจุดเรื่องของขยะตอนนี้เอาเฉพาะหน้าก่อนตอนนี้ขยะอย่างเดียวเลยเนี่ยค่ะอาจารย์ถ้าจะจัดการให้หมดเบ็ดเสร็จเนี่ยค่ะจะต้องเชื่อมกับรัฐยังไงบ้างมีหน่วยไหนเข้ามาช่วยเสริมได้ไหมคะ
ใช่ ใช่ครับ ครับครับ โอเค ตอนนี้ผมคิดว่าต้องมี คณะกรรมการที่นายกแต่งตั้งต้องสั่งการให้ เทศบาลหรืออบจหรือหน่วยงานอื่นนะครับที่มีรถตักและรถดัมนะครับเข้ามาช่วยเสริมทั้งที่แม่สายและก็ที่อำเภอเมืองเชียงราย
อืม ค่ะ
และขยะที่สำคัญก็คือว่าต้องทำการ ตักและขนย้ายขยะในตอนกลางคืนเพื่อที่จะไม่ได้กีดขวางการจราจรและจะทำให้กลางวันเนี่ยเราส่งรถน้ำรถล้างนะครับรถอื่นๆเนี่ยเข้าไปทำงานในพื้นที่ได้โฟลว์มากยิ่งขึ้นครับผม
ค่ะ ค่ะโฟลว์งานเก็บขยะกลางวันถ้าอยากจะขยายผลอย่างที่ย้ำไปช่วงต้นนะคะอาจารย์ให้พื้นที่อื่นทำตามด้วยสามารถเอาหลักการนี้ไปส่งต่อให้ใครประชาสัมพันธ์ต่อที่ไหนยังไงได้บ้างไหมคะ
ครับ ผมคิดว่าตอนนี้เทศบาลนะครับที่รับผิดชอบการจัดเก็บขยะเนี่ยน่าจะลองเปลี่ยนเวลาทำงานเบื้องต้นเลยนะครับจากเก็บขยะกลางวันเป็นเก็บขยะกลางคืนได้ไหม
อืม อืมค่ะ ค่ะ
นะครับผมคิดว่าถ้าทำแค่นี้มันก็เกิดการเปลี่ยนแปลงมหาศาลแล้วและที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือว่าต้องมีรถตักขยะและรถดัมนะครับขนขยะจากพื้นที่อื่นเทศบาลอื่นที่ไม่มีปัญหา น้ำท่วมด้วยนะครับซึ่งผมเข้าใจว่าถ้าจะทำได้มันต้องใช้งบประมาณนะครับดังนั้นเราต้องการงบประมาณจากรัฐบาลส่วนกลางมาสนับสนุนงานนี้ซึ่งผมว่าถ้าทำแบบนี้ผมคิดว่าการตักขยะในเขตตัวเมืองเชียงรายนะครับหนึ่งเดือนน่าจะจบแต่ถ้า
อ่า
ยังปล่อยให้เทศบาลนครเชียงรายหรือท้องถิ่นอื่นๆทำเองนะครับหรือภาคประชาสังคมทำเองเนี่ยผมว่าอีกหลายเดือนครับผม
ค่ะแล้วถ้าอาจารย์ประเมินภาพรวมตอนนี้ทั่วเมืองเชียงรายเนี่ยนะคะมีจุดไหนอีกบ้างที่เป็นปัญหาใหญ่เรื่องของขยะนอกจากจุดที่เราจัดการไปแล้วเรียบร้อยสามวันที่ผ่านมาค่ะ
เช่นชุมชนป่าแดงนะครับชุมชนที่อยู่ถัดตัวเมืองออกไปที่เราไม่ได้ไปติดตามในสนามกีฬากกโท้งบริเวณนี้ก็ติดกับชุมชนเกาะลอยก็เจอปัญหาแบบเดียวกันชุมชนน้ำลัดก็เช่นเดียวกันครับผม
ค่ะ อืม ค่ะ และปริมาณฝนที่ตกลงมาหนักแล้วก็มีการคาดการณ์กันต่อเนื่องว่าอาจจะมีบางพื้นที่น้ำท่วมซ้ำอีกจะมายิ่งซ้ำเติมเรื่องของปัญหาดินโคลนด้วยไหมคะอาจารย์
แน่นอนครับสมมติว่าโดยเฉพาะในซอยที่อยู่ที่ต่ำซึ่งตอนนี้ก็มีหลายที่น้ำก็ยังท่วมขังซอยโคลนก็ยังอยู่เต็มซึ่งเป็นที่ต่ำถ้าฝนตกลงมาเฉพาะหน้าก็จะทำให้น้ำเพิ่มมากขึ้นนะครับในซอยในถนนนะครับที่น่าเป็นห่วงก็คือว่าถ้าเราไม่มีข้อมูลเกี่ยวกับปริมาณน้ำฝนในพื้นที่ต้นน้ำในลัดฉานเนี่ยก็ยิ่งทำให้เราน่ากังวลมากขึ้นเพราะว่าน้ำมาจากที่นั่นครับผม
ค่ะ ค่ะคือต้องทำคู่ขนานกันไปด้วยแต่อาจารย์ยืนยันว่าถ้าทำตามโฟลว์ในช่วงเวลากลางคืนจะใช้เวลา ไม่เกินหนึ่งเดือน
ผมคิดว่า ใช่ครับผมเฉพาะเขตตัวเมืองเชียงราย
โอ้โหไม่เกินหนึ่งเดือนหนึ่งเดือนก็ถือว่า
นะครับ นานนะครับ
นานเหมือนกันนะคะแต่ว่าจากการคาดการณ์ของภาพใหญ่เนี่ยก็เขาบอกว่าจะฟื้นฟูได้ไม่ไม่อยากให้เกินสองเดือนไม่อยากให้เกินนี้แต่ก็ยังไม่มั่นใจเหมือนกันประชาชนก็รอความหวังกันต่อเนื่องนะคะอาจารย์อยากจะฝากอะไรเพิ่มเติมไหมคะถ้าสมมุติว่าฝากบอกใครได้หรือว่าอยากจะฝากบอกรัฐบาลหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องใครได้เชิญเลยค่ะอาจารย์
ครับ ครับผม ผมอยากให้รัฐบาลนะครับอนุมัติงบประมาณนะครับในการจ้างเหมารถตักขยะและรถดำขนขยะมาสนับสนุนพี่น้องชาวเชียงราย ในทุกพื้นที่นะครับเพื่อจากการขนขยะให้ได้อย่างรวดเร็วแล้วก็ขนขยะในตอนกลางคืนครับผม
ค่ะวันนี้ขอบคุณอาจารย์ต๊อกด้วยนะคะที่มาร่วมวิเคราะห์กับเราในรายการวันนี้ค่ะคุณผู้ชมและนี่คือทั้งหมดของภาพรวมที่จังหวัดเชียงรายในวันนี้จะเห็นภาพชัดนะคะว่าเป็นวิกฤตใหญ่จริงๆที่เราเรียกกันว่าต้องฟื้นฟูกันอย่างเร่งด่วนเป็นเฟสสามค่ะที่ประชาชนยังต้องอยู่กับความทุกข์นะคะทั้งเรื่องของดินโคลนปัญหาฝุ่นที่อาจจะตามมารวมถึงปัญหาขยะที่ยังจัดการไม่แล้วเสร็จการประเมินภายในสามเดือนนี้ไม่ใช่ระยะเวลาที่สั้นนะคะคุณผู้ชมต้องใช้รมสภากำลังจำนวนไม่น้อยค่ะแต่อย่างน้อยๆเห็นความร่วมไม้ร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันในพื้นที่และทั้งหมดนี่คือภาพรวมของแม่สายในช่วงข่าวถัดไปของ ThaiPBS ทุกช่วงเรายังคงเกาะติดอยู่ที่จังหวัดเชียงรายนะคะ